สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องดูมดแดงครับ มดแดงมันฉลาดมากครับ มันเอาใบไม้ใหญ่ๆมาทำเป็นรังของมันได้ พี่น้องดูครับ ดูรังมดแดงครับ มดแดงนี่ฉลาดมากครับผม ฉลาดมาก ฉลาดจริงๆครับ มันทำรังใหญ่ๆเพื่อเอาตัวรอดได้ ดูรังนี่ครับ ดูรังมดแดงรัง ต้นไม้นี่ครับ มันทำสวยมากครับผม พี่น้องดูครับ สวยจริงๆครับผม สวยมาก มันทำรังอย่างดีเลยครับผม มดแดงนี่มันฉลาดจริงๆครับผม ฉลาดมากครับผม นี่เป็นรังมดแดงทั้งนั้นครับผม มดแดงมันเป็นสัตว์เดรัจฉานครับ แต่มันมีปัญญาฉลาด มันเอาต้นไม้เอาใบไม้มาทำเป็นที่ หลังของมันได้ครับผม เป็นที่อยู่อาศัยบังแดดบังฝนได้ครับ มดแดงฉลาดไหมครับ ก็พี่น้องได้ดูแล้วก็ ช่วยให้ความคิดเห็น ว่ามดแดงมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันฉลาดแบบนี้หาดูยากครับผม